มันกัดไงกัด กัดไงกัดยังไม่ได้เข้าที่ไงเดี๋ยวเข้าที่จะดุดแบบนั้นเลยแหละ
เห็นไหมเนี่ยมันมันมันไม่ใช่ขี้ไก่นะไอเนี่ยเอาอะไรเนี่ย
เออ อืมอืมโอ้โห นั่นแหละเข้าที่แหละเดี๋ยวเข้าที่ เข้าที่อะ <laughs> ตัวแสบเลยตัวแสบเลยเนี่ย
มันเด็กมันเด็ก
อืม แต่พอเข้าที่มันจะจุ๊บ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  นี่จะเพลินเดี๋ยวจะเพลิน จะเพลิน <laughs> สุดยอดเลยเนาะ
เวลา
อืม
เวลาเราเอานมออกนะมันเอามือตีกัน
อืมอืม
ตีกัน โมโห
อืม
แล้วใครจะอุ้มนอนอย่างนี้ได้ตลอดเลยฮะก็เมื่อยเลย ฮะ
<laughs>